สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยค่ะ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุ สสส สมาคมสื่อช่อสะอาด และสถานีโทรทัศน์เคเบิล พี เอ ภูเก็ตค่ะ ทุกท่านอยู่กับดิฉันค่ะ อนุมาสิงห์กวางค่ะ และผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุท่านผอ.พรหมินทร์กันทิยะค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ และนี่เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์นะคะ ที่เรามานำเสนอนะคะ แล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจ แล้วก็ฝากความรักความห่วงใยไปให้กับผู้ชมและผู้ฟังรายการเราค่ะผอ.
ครับวันนี้ต้องต้องบอกว่าฝากความรักความห่วงใยให้กับคนทั้งโลกได้เลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยเราเปิดกว้างมากนะแล้วก็พร้อมที่จะรับ คนจากทั้งโลกเนี่ยมาเที่ยวเมืองไทย
ค่ะ
โดยเฉพาะอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์
อืม โอ้ วันนั้นผอ.คะ ได้ยินเขาเรียกว่าทางรัฐบาลนะคะประกาศว่าสงกรานต์ปีนี้
ครับ
โห ยาวเลยตกใจ ตอนแรกตกใจจริงๆ ก็คือ ยี่สิบเอ็ด วัน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษา ได้ยินตอนแรกบอกอะไรนะ <laughs> อะไรนะ ยี่สิบเอ็ด วันเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะ แปลกใจค่ะ กับข่าวนี้
คนคนรุ่นเก่าคนก่อนหน้านี้ก็จะรู้สึกงงเหมือนกันนะเพราะเราเคย
สงกรานต์มียี่สิบเอ็ด วัน
เราเคยชินกับการมีสงกรานต์สามวันนะคือคือวันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่
ค่ะ แต่ว่าหยุดแต่ว่าหยุดยาวอะ
เท่านั้น
เจ็ด วัน
ใช่หยุดยาวเจ็ดวันแต่เล่นน้ำกันแค่
ค่ะ ค่ะ ค่ะช่วงประมาณนั้นค่ะ
ช่วงนั้น ประมาณสามวัน
ค่ะ
แต่เราก็พบปรากฏการณ์นี้หลายพื้นที่นะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เจอประเด็นว่ามีบางพื้นที่เล่นแค่ครึ่งวัน
อืม อืม
อย่างจังหวัด
อ๋อทางภาคใต้ค่ะภาคใต้
นครศรีธรรมราชเนี่ย ทางภาคใต้เนี่ยเขาเล่นแค่เล่นน้ำแค่ครึ่งวัน
วัน รู้ รู้สึกจะ สิบสี่ ไหมคะสิบสี่
สิบสี่ฮะ
ค่ะ
ก็เล่นกันเร็ว
อืม
มาเร็วแล้วก็ไปเร็วบางพื้นที่ก็เล่นกันตอนกลางคืน
อืม
นะอย่างที่สงขลาเนี่ยที่หาดใหญ่เนี่ย
อืม
ที่นั่นเราเคยไปร่วมงาน
ค่ะ
หาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์เราก็เห็นว่ามีบางพื้นที่ก็เล่นกลางคืนและมีบางพื้นที่ก็เขาเลิกแล้วเรายังไม่เลิกอย่างแถวแถวพัทยาก็จะมีวันไหล
อืม ค่ะ อืม อืม
นะอย่างที่พระประแดงก็จะมีสงกรานต์พระประแดงมาเที่ยวนี้นะรัฐบาลประกาศ
อืม
ยี่สิบเอ็ด วัน
โอ้ ยี่สิบเอ็ด วัน ตลอดเดือนเมษาเลย ฉ่ำๆกันเลยค่ะ
มันก็มีแต่ความงงงวยเหมือนกันว่าตกลงจะให้สาดน้ำกัน ยี่สิบเอ็ด วันเลยเหรอ
ค่ะ
นะก็
แต่เขาออกมาบอกรายละเอียดชี้แจงอยู่นะคะ ไม่ใช่อย่างนั้น
ใช
อะไรอย่างนี้ค่ะ
่ อันนี้ก็อยากจะทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมด้วยนะครับว่าการที่รัฐบาลเขาประกาศให้วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะเมษายนเนี่ยเป็นช่วงการเทศกาลสงกรานต์เนี่ยก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ตีความว่าให้เล่นน้ำได้ยี่สิบเอ็ดวันนะฮะ
อืม อืม ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราสามารถจัดกิจกรรม
อืม
ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ได้นะแต่ว่าไปกระทั่งเดือนนั่นแหละ
อืม
นะฮะแต่เพียงแต่ว่าเรียงลำดับ
อืม
ก่อนหลัง
ค่ะ
นะบางพื้นที่อาจจะจัดก่อนบางพื้นที่อาจจะทำโปรโมทสินค้าโปรโมทการท่องเที่ยว
อืม เขาเรียกว่าสินค้าชุมชน มาออก
นะ
มาออกงาน มาออกเป็นบูท อะไรอย่างงี้ได้
ใช่ครับให้ได้บรรยากาศเหมือนกับเทศกาลสงกรานต์
อ๋อ ค่ะ
เพื่อให้คนทั้งโลกเวลาเขาเดินทางมาเที่ยวไทยเนี่ยถ้ามาในช่วงเดือนเมษาเนี่ยอย่างน้อยก็ได้สัมผัสความรู้สึกนะของการเป็นช่วงของเทศกาลสงกรานต์อาจจะมีการรดน้ำดำหัวอาจจะมีการรดน้ำขอพรนะส่งน้ำพระ
ค่ะ อา หรือไม่ก็เหมือนกับเออ สรงน้ำพระ อา
เออซึ่งสามารถทำได้ตลอดนะตลอดตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
จริงๆแล้วผมเคยอยู่ที่ภาคเหนือนะฮะวันที่สามสิบเอ็ดก็ยังเล่นน้ำกันอยู่นะ
สามสิบเอ็ด
ครับ
เมษา
ครับ
โอ้โฮ
คือวันนั้นเป็นวันที่เขาเรียกว่าไปรดน้ำดำหัวท่านเจ้าคณะนะคือหมายความว่าเขาเรียกว่าหัววัดนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไป เคารพผู้หลักผู้ใหญ่ วัดที่เป็นวัดเล็กๆก็จะไปหาวัดขนาดใหญ่หรือวัดที่
อืม ค่ะ
มีความ
อืม
คุ้นเคยกัน
ค่ะ
นะก็ ยกขยงกันไปพูดง่ายๆนะฮะมีรถมีขบวนไปมีกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้สูงอายุก็ไป กราบขอพรท่านเจ้าคณะตำบลท่านเจ้าคณะอำเภอรวมทั้งเจ้าคณะจังหวัดก็จะเรียงลำดับไปเพราะว่าต้องไปหลายที่ นะอย่างหนึ่งตำบลอาจจะไปตั้งสี่ห้าที่เนี่ยก็ไม่ไม่ต้องใช้วันเดียวใช้หลายวันเรียงไปก็
ค่ะ
กว่าจะสิ้นเดือนเมษายนนะก็สามารถทำได้นะฮะ
อืมก็คืออยู่ในกระแส
อยู่ในกระแส
นะคะอยู่ในช่วงของบรรยากาศสงกรานต์อย่างที่ผอ.บอก
ครับ
เราก็รู้สึกภูมิใจนะผอ.นะ กับคำว่าสงกรานต์ไทย
ครับ ครับ
เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน แล้วก็อยู่กับคนไทยมาเรียกว่า โอ้โฮ ไม่รู้จะกี่ร้อยกี่พันปีมาแล้ว
ครับ
เราก็รู้สึกภูมิใจค่ะ เพราะว่าเร็วๆ เอ่อ ที่ผ่านมาเร็วๆนี้ค่ะ ประเทศไทยเราเองก็ได้รับ ก็เรียกว่าการประกาศนะคะ จากเขาเรียกว่ายูเนสโก
ครับ
นะคะ ให้สงกรานต์ไทยเป็นมรดกโลก โอ้โฮ รู้สึกภูมิใจที่เป็นคนไทยเลยทีนี้
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ การประกาศเป็นมรดกโลกเนี่ยหมายถึงเป็นจารีตประเพณีที่ดีงาม
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เห็นว่าเราทำอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ทำได้ดี
ค่ะ
รวมทั้งเราเองก็ได้ยื่นเรื่องขอยื่นเป็นมรดกโลกด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อเขาพิจารณาจากองค์ประกอบหลายเรื่องแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เขาเห็นว่าเราทำได้ดีนะมีความสวยงามแล้วก็มีความปลอดภัยจึงได้ขึ้นให้ เป็นมรดกโลกนะฮะอันนี้ก็อยากให้คนไทยนอกจากภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยแล้วเนี่ยก็อยากจะให้ช่วยกันทนุบำรุง
อืม ล
รักษาประเพณีนี้
ก็คือเล่นแบบ เล่นแบบสวยงามอะ ผอ.นะคะไม่ใช่ว่าแบบออกแบบลวนลามหรืออะไรเหมือนที่เป็นข่าว
ใช่ครับ คือประเพณีเนี่ยมันมีสิ่งที่ดีงามเป็นตัวกำกับอยู่แล้ว
ค่ะ
ส่วนประเภทที่ไม่ดีงามทั้งหลายเนี่ยที่จะเข้ามาแทรกที่เข้ามาเบียดเนี่ยอันนี้เราไม่อยากยึดว่าเป็นประเพณี
อืม ก็ให้เลิกนะก็ให้เลิกเสียนะคะ
ไม่อยากให้ถือว่าเป็นประเพณี
ค่ะ
เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันทำความเดือดร้อนนะแทนที่มันจะเป็นสิ่งดีงามมันกลายเป็นสิ่งไม่ดีงามแล้วก็ทำความทุกข์ให้คนอื่นซึ่งไม่ควรจะกระทำปีนี้ผมคิดว่ามันจะมีผสมผสานกันคุณอนุมาเรื่องของสงกรานต์เรื่องกับการท่องเที่ยวเนี่ย
ค่ะ เพราะว่าทางรัฐบาลเองเขาก็หวังน่ะค่ะ ช่วงนี้
ครับ
จะกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการท่องเที่ยวในครั้งนี้แหละค่ะ ให้ฟื้นฟูกลับมานะคะ ให้เศรษฐกิจ แล้วก็สินค้าและ เอ่อ เรียกว่าผู้ประกอบการเจ้าเล็กเจ้าใหญ่ก็จะได้เริ่ม เริ่มฟื้นตัวกันก็คราวนี้แหละค่ะ
ครับผมดูจากการที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ค่ะ
ได้เรียกเชิญบรรดาเหล่าบริษัททัวร์
อื ม ๆ
ไกด์นำเที่ยวต่างๆมาหารือกันนะรวมทั้งที่พักโรงแรมต่างๆเนี่ยดูเสมือนว่าเออตอนนี้เรากำลังเปิดประตูนะให้คนทั้งโลกเนี่ยมาเที่ยวไทยเห็นไหมมาตรการฟรีวีซ่ามาตรการซอฟต์พาวเวอร์เห็นไหมมันมาพร้อมๆกันนั่นก็แปลว่าในช่วงตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะผมคิดว่าอาจจะไม่ได้จำเพาะแค่สงกรานต์นะเราต้องเตรียมพร้อม
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
รับมือกับการเดินทางคนทั่วโลกที่มาเที่ยวไทยขอเชิญชวนคนไทยนะเป็นเจ้าภาพที่ดีนะต้อนรับคนทั้งโลกแหละที่มาเที่ยวขณะเดียวกันประเพณีที่ดีงามที่ได้ชื่อว่าเป็นมรดกโลกเนี่ยก็อยากให้นำเสนอกับเขาเนี่ยอย่างเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนแล้วก็อย่างสวยงามนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเล่นน้ำ
ค่ะ อืม
การแต่งกาย
ค่ะ
การแต่งกายตอนนี้ก็โอ้โหจะทำเรื่องกางเกงช้างกางเกงแมวอีกแล้วนะ
อืม เขาเรียกว่าเป็นแบบว่าของจังหวัดเลยเออ
ก็ ใช่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวมันจะมีกางเกงอื่นมาอีกเยอะเลยนะแล้วก็แล้วยังไม่พอจะมีแคมเปญใส่กางเกงลวดลายช้างเนี่ย
ค่ะ อืม
ทั้งประเทศร่วมกันเพื่อบันทึกลงในกินเนสบุ๊กอีกนะมากที่สุด
ค่ะ
ในโลกอีกก็แปลว่าคนทั้งโลกเข้ามาแล้วเขาจะมีส่วนร่วมการที่คนมาเที่ยวบ้านเราโดยนิสัยคนไทยเนี่ยเขาเรียกว่าแขกใครไปใครมาเราก็ต้อนรับขับสู้
อืม ค่ะ โอ้เราจะยิ้มแย้ม
ใช่ครับ
ต้อนรับอย่างดี
แล้วก็อะไรที่มันไม่ดี
ค่ะ
เราต้องช่วยกันป้องกันด้วยคือเราอาจจะไม่ทำร้ายนักท่องเที่ยวอยู่แล้วนะโดยตัวเราแต่มันอาจจะมีบางกลุ่มบางพวกที่ไม่เข้าใจนะหรือบางพวกที่อุปนิสัยใจคอยังไม่ไม่ใช่เป็นที่พึงพอใจพวกเราเท่าไหร่นะพวกขโมยขโจรพวกลักเล็กขโมยนะพวกนี้เราต้องช่วยกันปรามเราก็ช่วยกันดูแลด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็ให้เอกชนเขาก็วางมาตรการอยู่นะ
อืม
ในพื้นที่สำคัญสำคัญก็อาจจะมีการติดตั้งกล้องวงจรปิด
ค่ะ
ทีนี้จะมารับมือกันยังไง
นั่นน่ะสิ ในเมื่อรัฐบาลประกาศให้ ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ย เป็นช่วงของสงกรานต์แล้ว เราต้องเตรียมตัวยังไงผอ. มันมี มันมีหลายมิตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัวในการเล่นสงกรานต์ เตรียมตัวจะเที่ยวอย่างไร ที่สำคัญเดินทางยังไงให้ปลอดภัย ต้องเตรียมอะไรบ้างอะคะ
ก็อันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าท่านเป็นใครด้วยถ้าเป็นผู้ประกอบการนี่ก็ตั้งแต่วันนี้ก็ต้องเตรียมละ <laughs> นะเพราะว่า
ต้องจะขายอะไร จะต้องต้องสต๊อกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
จะขายอะไร ใช่ครับ
ค่ะ
จะดูแลสินค้ายังไง
อา
จะไปจองที่ตรงไหน รวมทั้งจะเอาอะไรมาขายแล้วให้ลูกค้าหรือคนที่มาเที่ยวประทับใจ
อืมอืม
นะอันนี้ก็ต้องคิดกันยาวละนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นคนทั่วไปทำงานอยู่เช้างานประจำเนี่ยก็ต้องวางแผนละ
อ้อ แต่หยุดยาววันไหน
เอ่อรัฐบาลประกาศแล้วว่าให้หยุดตั้งแต่วันที่สิบสอง
ค่ะ สิบสอง
นะคือคือปกติสงกรานต์มันจะมี
สิบสาม
สิบสาม
ค่ะ
มันมันที่จริงแล้วตัวสงกรานต์เนี่ยมันจะเป็นสิบสอง สิบสาม สิบสี่
ค่ะ
แต่งวดเนี้ย
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
เออสิบสาม สิบสี่ สิบห้าแล้วก็มันยาวไปช่วงที่ปิดเพิ่มมันคือนับไปเลยสิบสองถึงสิบหกนั่นก็แปลว่าเรามีเวลาเดินทางเพื่อท่องเที่ยวเยอะเลย
ค่ะ อืม
นะก็อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ติดขัดเรื่องเวลาทำงานมากมายก็วางแผนยาวไปเลยนะแต่ผมเชื่อนะว่ารัฐบาลอาจจะต้องประกาศมาตรการกำกับดูแลเข้มขึ้น
อืม อืม ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องการเดินทางเนี่ยอันนี้อาจจะต้อง
อาจจะเขาเรียกว่าเหมือนกับที่หยุดไม่พร้อมกัน
ใช่ครับ
นะคะ บาง บางบริษัทก็ให้หยุดก่อนไปเลย เพราะว่าป้องกันรถติดด้วย อุบัติเหตุจะเกิดขึ้นด้วย
ใช่ครับ ทีนี้ผมก็เดาเอาหรือว่าคาดการเอาจากศูนย์อำนวยการปลอดภัยถนนเนี่ยซึ่งเป็นองค์กรหลักของประเทศที่จะกำกับดูแลเรื่องการเดินทางเข้าใจว่าเขาจะประกาศมาตรการเข้ม
ค่ะ อืม
กำกับที่ผ่านมาเราอาจจะได้ยินอยู่แล้วนะไหมเจ็ดวันเจ็ดวันนะฮะเจ็ดวันปลอดภัยเนี่ยก็จะนับไปเลยเดิมทีมันสามวันก็นับมาหน้าสองวันหลังสองวันนั่นก็แปลว่าจะมีมาตรการเข้มตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด
ค่ะ อืม
หรือวันที่สิบ
ค่ะ
นะอาจจะเป็นสิบเอ็ดนั่นแหละสิบเอ็ด สิบสองนะ
สิบเอ็ด น่าจะเป็นวันที่เปิดศูนย์
อ่า
เฝ้าระวังกันค่ะ
ยาวไปเลยถึงที่สิบเจ็ด
ค่ะ
นะอันนี้ก็จะทำให้การกำกับดูแลเรื่องการเดินทางเนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นแต่สำหรับคนที่จะเดินทางจริงๆเนี่ยอันนี้ท่านก็ต้องเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
อืม อืม ค่ะ
เอ่อผมเข้าใจว่าเทศกาลสงกรานต์ปีนี้มันจะเกิดการกระจายกิจกรรมเพราะว่าสัญญาณหรือว่าการโบกธงของรัฐบาลเนี่ยที่พร้อมจะรับท่องเที่ยวเนี่ย
ค่ะ อืม
มันก็เท่ากับว่าทุกจังหวัดก็เตรียมพร้อมไง
เหมือนกับว่านำของดีของเด่นของจังหวัดตนเองออกมาขาย
ใช่ครับ ออกมาอวด
ออกมาดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ไปจังหวัดของตนเอง
ใช่ครับ นั่นก็แปลว่าต้องจัดตารางให้ดี
ค่ะ
เหล่าบรรดากรุ๊ปทัวร์ต่างๆที่เข้ามาเมืองไทยเนี่ยมากี่วันแต่ละวันเนี่ยมันมีกิจกรรมสงกรานต์ที่เขาเฉลิมฉลองในพื้นที่ใดเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการนี้สำคัญมากคือถ้าถ้าเราสามารถบริหารจัดการทำให้นักท่องเที่ยวทุกคนที่มาเหยียบแผ่นดินไทยในช่วงเทศกาลเดือนเดือนเมษาเนี่ยได้มีโอกาสได้สัมผัสเทศกาลสงกรานต์มันมีความเป็นไปได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม เพราะว่าเทศกาลสงกรานต์เหนือก็อีกแบบหนึ่งนะคะบรรยากาศนะคะอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับ
ทางอีสานก็จะอีกแบบหนึ่งเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ภาคกลางก็จะเป็นสงกรานต์อีกแบบหนึ่ง
ครับ
ถ้าสามารถไปได้ทุกจังหวัดในช่วงเวลานั้นก็โอ้โหเรียกว่าดีเลยค่ะ
คือคือถ้านักท่องเที่ยวเจาะจงมาถึงไทยแล้วจะไปจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งเนี่ยมันก็โอเค
ค่ะ ค่ะ
สมมุติว่าจะไปเชียงใหม่เนี่ย
อืม
เชียงใหม่ก็ไปดูตารางในเชียงใหม่ว่าวันนี้เขามีกิจกรรมเล่นน้ำสงกรานต์หรือว่าประเพณีสงกรานต์กันตรงไหนซึ่งจังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดใหญ่ก็สามารถทำได้แต่ถ้า
อืม ค่ะ
ถ้าจะกระโจนไปกระโจนมาเนี่ยเหนื่อย
อืม
นะดังนั้นกทมเนี่ยห้าสิบเขต
ค่ะ
ก็มีการเตรียมความพร้อมที่จัดกิจกรรม สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวไทยแล้วมาลงที่กทม
ค่ะ
ก็สามารถจะเลือกเขต
อืม
เป็นจุดหมายปลายทาง
ค่ะ
จะไปที่ถนนข้าวสารหรือหรือจะไปที่สีลม
อืม ค่ะ
นะบางพื้นที่อาจจะจัดวนสักสองรอบนะแทนที่จะจัดครั้งเดียว อย่างก่อนหน้านี้เราจะเจอว่าเล่นน้ำที่สีลมมาจัดครั้งเดียว
ค่ะครั้งเดียว
อ่าหรือแม้กระทั่งถนนข้าวสารก็จัดกันสองวันสามวันเนี่ย งวดนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบ
เพราะว่าให้มันสอดคล้องที่เขาประกาศให้
อันนี้ต้องตามข่าว ใช่ครับ
ค่ะ ก็เหมือนกับว่าเลือกแล้วก็วางแผนดีๆ ผอ.คะเห็นบอกว่าสงกรานต์ปีที่แล้วเรื่องอุบัติเหตุทางถนนก็ยังคงน่าห่วงอยู่นะ
อันนี้แน่นอน
แล้วยิ่งที่สำคัญแล้วปีนี้ ยี่สิบเอ็ด วันหรือไม่ก็ทั้งเดือนเมษาด้วยยิ่งน่าห่วงมากขึ้นไปไหมคะ
คือคือการเดินทางเนี่ยไม่น่าห่วงเท่าไหร่
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เราระบบการเดินทางของเราค่อนข้างสมบูรณ์ นะเราสามารถเลือกเดินทางได้ทั้งรถยนต์ส่วนบุคคล
อืม ค่ะ
รถยนต์สาธารณะนะถ้าเป็นในเขตกทมนี่ก็ถือว่าระบบขนส่งสาธารณะนี่ถือว่ามีความพร้อมเราสามารถเลือกขึ้นรถไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นบนดินใต้ดินเนี่ยไปถึงจุดหมายปลายทางที่กระจายอยู่ทั่วกรุงเทพและปริมณฑล
ค่ะ
ได้อย่างทั่วถึง แต่ที่เราเป็นห่วงคือการฉลอง
ฉลอง
เพราะว่าเวลาเมื่อใดก็ตามที่คนไทยหรือฝรั่งมาฉลองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งตอนนี้ การดื่มกินอะไรต่างๆมันก็มีมากขึ้น ซึ่งมันส่งผลต่อการขับขี่ เพราะฉะนั้นหลายจังหวัดต้องมีมาตรการเสริมละ
เพราะค่ะ อืม เพราะว่าสงกรานต์ปีที่แล้วในภาพรวมระดับประเทศ
ครับ
นะคะ จากข้อมูลของศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน
ครับ
ก็มีการเรียกว่ารายงานตัวเลขอยู่นะผอ.นะ สงกรานต์ปีที่แล้ว เจ็ด วัน
ครับ
เราสูญเสียไปแล้ว สองร้อยหกสิบสี่ คน
ใช่ครับสองร้อยสี่คนนั่นเฉพาะเจ็ดวันนะ
เฉพาะ เจ็ด วันค่ะ
หลังเจ็ดวันบวกลบก็สามร้อยกว่า
แล้วก็โอ้โห แล้วก็บาดเจ็บอีก สองพัน กว่านะคะแล้วก็เกิดอุบัติเหตุอีก
ใช่ครับ
สองพัน กว่าครั้ง
ใช่ครับ
ก็รุนแรงอยู่ค่ะ
คือการเดินทางบ้านเราเนี่ยถ้าพูดไปแล้วเนี่ย พอถนนดี
อืม
รถดีมันก็มีปัญหาอย่างเงี้ย
อืม
ปัญหาคือการขับรถเร็ว
ค่ะ
แล้วก็พอช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็จะมีการดื่มเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
ทำให้ ผสมปนเปกันไประหว่างการขับรถเร็วและการดื่มเนี่ยกลายเป็นสร้างความสูญเสียให้กับคนในช่วงเทศกาลต่างๆ
อ๋อค่ะ ตอนนี้ระหว่างดื่มกับขับเร็วอะไรที่สถิติมันมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการเปลี่ยนกันสองด้านไหมคะในช่วงของเทศกาลสงกรานต์
เอ่อตอนนี้สถิติตัวเลขการสูญเสียในแต่ละวันเนี่ย
ค่ะ
กับเปรียบเทียบกับช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยพอๆกันละ
ค่ะ
คือหมายความว่าในช่วงเวลาปกติเนี่ยก็ สามสิบห้าถึงเจ็ดสิบ รายต่อวัน
ค่ะ
แล้วก็ในช่วงเวลาทั่วไปก็ ก็สงกรานต์ก็เฉลี่ยแล้วก็ประมาณนี้นะฮะเพียงแต่ว่า ถ้าเป็นช่วงเทศกาลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเทศกาลปีใหม่เทศกาลสงกรานต์เนี่ย
อืม ค่ะ
ปัญหาเรื่องการดื่มแล้วขับก็จะเข้ามา
มาเยอะหน่อย
มาเยอะหน่อย
ค่ะ
เยอะบางครั้งเยอะจนข้าม ข้ามเส้นคือมากกว่าปกติก็มี
ค่ะ
นะฮะโดยเฉพาะอย่างช่วงนี้ที่รัฐบาลพยายามจะประกาศ ขยายเวลาดื่มเวลากินของ บรรดาคนที่ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์
อาใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นตัวเร่ง
ค่ะ
ทำให้เกิด ความสูญเสียมากขึ้น ทั้งคนไทยและต่างประเทศ
เพราะว่า เขาเรียกว่าจังหวัดที่เขาประกาศมาก็เป็นจังหวัดท่องเที่ยว
ใช่
แล้วสงกรานต์นี้ก็คาดว่าคนจะหนาแน่น
ใช่ครับเพราะสงกรานต์ปีนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
เป็นช่วงเวลาที่ต้องทดสอบ ทดสอบทั้งกลไกของรัฐ
อืม
และกลไกทางสังคม
ค่ะ
ว่าจะรับมือกับปัญหานี้ได้มากน้อยเพียงใดนะ
อืม
เพราะว่าถ้าเราดูจากกลไกของรัฐเนี่ยเท่าที่ผ่านมาก็เห็นว่ามันก็หนักหนาสาหัสนะ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจไม่ว่าจะเป็นคุณหมอคุณพยาบาล
อืม ค่ะ
นี่ก็รับบทหนักนะแต่กลไกภาคผู้ประกอบการภาคธุรกิจอันนี้พร้อมเสมอ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะแข็งแกร่งด้วยเนื่องจากว่าพอยอดขายมันเพิ่ม ก็สนุกอ่ะพูดง่ายๆนะฮะ ส่วนเรื่องที่พักสถานที่พักสถานประกอบการนะฮะ โรงแรมรีสอร์ทอันนี้ก็เต็มความพร้อมกัน ก็สนุกอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าตรงนี้มีแต่รายได้ ถ้าคือช่วงนี้เขาบอกว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก
ค่ะ
ถ้าวางแผนดีบริหารจัดการดีก็มีโอกาสได้รับลูกค้า นะก็แย่งชิงกันพอสมควร
เรียกว่าสงกรานต์ปีนี้ เรียกว่าทุกฝ่ายต้องเรียกตื่นตัวนะผอนะทั้งฝ่ายตั้งรับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ต้องแล้วฝ่ายป้องกันอะไรต่างๆ ต้องมาลุกมาวางแผนกันแล้ว
ใช่ครับ
มันก็
ก็ก็ทำให้เราต้องกลับมาทบทวนนะ
ค่ะ
ว่าเราอยู่จุดไหน
อืม
นะเราอยู่ในโหมดของผู้ประกอบการ
อืม
เราอยู่ในโหมดของภาครัฐหรือเปล่าหรือเราอยู่ในโหมดของนักที่นักท่องเที่ยว
อืม
นะ หรือแม้กระทั่งเรามีเพื่อนมีพี่น้องมีญาติ
อืม อืม
ที่จะมาจากต่างประเทศอันนี้ก็ต้องมาวางแผนกัน
อืม
อย่างช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็มีมีคนคอนเน็กเข้ามาแล้วนะเพื่อนผมเนี่ยบอกว่าจะเข้ามาเที่ยวไทย
ค่ะ อืม อืม
การนี้ก็ลองมาดูนะแต่ผมไม่กังวลมากนักแล้วครับเพราะว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเจ็ดวันเนี่ยผมอยู่กรุงเทพตลอด
ค่ะ
นะไม่ไปไหน นะอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่งทำนะ ทำมาเกือบสิบกว่าปีแล้ว
อ๋อช่วง ช่วงเทศกาลสงกรานต์ ผอ.ก็จะอยู่เฝ้าระวังมอนิเตอร์ตัวเลข
ใช่ครับ
แล้วก็สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุเพื่อที่จะป้องกันแก้ไขอย่างนี้
ใช่ครับ คือจะทำหน้าที่รับฟัง
ค่ะ
การสรุปรายงานผลของแต่ละจังหวัด
ค่ะ
ทุกๆเช้านะฮะที่ศูนย์ในการความปลอดภัยถนนและขณะเดียวกันก็จะคอย
อืม
ดูว่าจังหวัดไหนต้องการความช่วยเหลือต้องการจังหวัดไหนต้องเร่ง
อืม
กำชับเรื่องมาตรการต่างๆ แล้วก็ทำอย่างนี้มาตลอดไม่ว่าจะเป็นเทศกาลสงกรานต์และปีใหม่
ค่ะ ค่ะ
ทำอย่างนี้มาเกือบยี่สิบปีแล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็ก็คิดว่า ส่วนหนึ่งเราก็จะสามารถบริหารจัดการตรงนี้ได้แต่ก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันเพราะว่าในช่วงเทศกาลของทุกปีเนี่ย กรุงเทพไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัย
อืม เพราะว่าคนส่วนใหญ่เป็นคนต่างจังหวัด
ใช่
แล้วมาทำงานในกรุงเทพ แล้วพอถึงช่วงเทศกาลก็จะกลับบ้าน
โล่งมาก ถนนกรุงเทพโล่งมาก
โล่งมากใช่ไหมคะ
ยกเว้นปีนี้ผมว่าถนนอาจจะไม่โล่ง เพราะว่าทุกปีเนี่ยเราจะเห็นว่าคนในกทมเนี่ยเดินทางไปต่างจังหวัด
ค่ะ
เหลือคนในพื้นที่กรุงเทพไม่มากถนนก็จะโล่งและขับรถเร็วแต่ปีนี้พอจัดกิจกรรมสงกรานต์เนี่ย ผมมองว่าคนในกรุงเทพน่าจะหนาแน่นขึ้น นะผู้ประกอบการบางรายเนี่ยอาจจะไม่ปล่อยให้ลูกน้องกลับละมาหาเงินตรงนี้ดีกว่า
อ๋อก็คือให้หยุดหลังสงกรานต์
ใช่ครับอันนี้สำคัญ
ค่ะ
ก็อาจจะต้องดูว่าภาคเอกชนบางรายที่ที่ท่านคิดว่ามีศักยภาพที่จะปรับเปลี่ยนเวลาตรงนี้ได้ต้องคุยกับลูกจ้างคุยกับพนักงานว่าเอ๊ะ
อืม ค่ะ
กลับก่อนหรือกลับทีหลังได้ไหมช่วงเทศกาลสงกรานต์อาจเป็นช่วงทำเงินนะเพราะว่าถ้าเราอยู่ตรงนี้เราจะสามารถทำธุรกิจเราเติบโต
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกิจการร้านอาหารกิจการที่พักโรงแรม
อืม
สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอันนี้สำคัญมากในช่วงเวลาดังกล่าวครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ยังคงต้องวางแผน แล้วก็ต้องระวังกันดี ผอ.คะ ระหว่างดื่มกับเร็วเนี่ย อย่างที่ผอ.เป็นห่วงก็คือเรื่องดื่มอาจจะมามากที่สุดในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ แล้วความเร็วล่ะคะ เราต้องมีการป้องกันและระมัดระวังอะไร เพื่อที่จะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุจากความเร็วสูญเสียไปมากกว่านี้อะค่ะ
จริงๆแล้วการใช้ความเร็วในประเทศเราเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในวิในขั้นวิกฤต
ค่ะ อืม
นะเพราะเป็น สาเหตุของการสูญเสียอันดับต้นๆ
ตอนนี้เริ่มจะแซงดื่มแล้วนะคะ
ก็ก็แซงไปนานแล้ว
แซงมาแล้วเหรอคะอ๋อ
ยิ่งถ้าเป็นถ้าเป็นช่วงเทศกาลนอกเทศกาลนี่แซงตลอดนะถ้าเป็นในเทศกาลก็สูสูสี
อืม
นะ
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเมื่อเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยก็ การใช้ความเร็วเนี่ยก็เป็นอันดับหนึ่ง
โอ้ เป็นอันดับหนึ่ง
เป็นอันดับหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราถามผมว่าถ้าจะป้องกันความสูญเสียตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย อันนี้ ก็ต้องช่วยกันในหลายภาคส่วนนะฮะตอนนี้ภาครัฐก็พยายามวางวางเครื่องมือหรือกลไกกำกับดูแลเนี่ย ให้กำกับเรื่องความเร็วมากขึ้น ถนนหนทางสังเกตไหมช่วงหลังวันนี้ไม่ว่าจะเป็นกรมทางหลวงของชนบทมีการวางกรวยมีการขีดสีตีเส้น
ค่ะ
มีการทำเส้นชะลอความเร็วติด
อืม
rubber strip
ค่ะ
ติดป้ายเตือนให้ลดความเร็วลงเห็นไหมยกเว้นบางเส้นทางที่เขาเปิดให้วิ่งไกล
ค่ะ
อย่างทางด่วนเนี่ยหรือแม้กระทั่งมอเตอร์เวย์หรือทางพิเศษเนี่ย บางเส้นทางก็เปิดให้วิ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่เฉพาะแต่ถ้าสภาพรวมโดยทั่วไปก็มีการขีดสีตีเส้นชัดเจนมีติดป้ายเตือนชัดเจนแล้วก็บางพื้นที่ตอนนี้ก็ประกาศควบคุมด้วยนะ
อืม
นะประกาศควบคุมความเร็วเลยอย่างที่ผมเรียนเมื่อเทปที่แล้วว่า
ค่ะ ค่ะ
กทมก็ประกาศในเขตควบคุมความเร็วนะฮะ
ค่ะ
บางจังหวัดนะก็อาจจะต้องมามีการทบทวนแผนใหม่ ว่าช่วงเทศกาลเนี่ยเส้นทางเส้นนี้เปิดหรือปิดดี
อ๋อ จะเปิดปิด ใช่ค่ะ
อ่า จะเห็นไหมช่วงเทศกาลสงกรานต์บางจุดจุดกลับรถกันจะปิด
ค่ะ จะก็จะเปลี่ยน เพราะว่าส่วนใหญ่เกิดอุบัติเหตุตรงจุดกลับรถแหละค่ะ
เออ อ่าเส้นทางบางพื้นที่อาจจะกลายเป็นเขาเรียกว่า one way เพื่อให้การเดินทางมันเรียบง่ายแล้วก็ไม่มีจุดกีดขวางนะฮะแต่ถ้าสำหรับท่านที่ขับรถเอง
อืม
อันนี้ก็เตือนกันมาตลอด เรื่องความเร็ว เพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงอยู่แล้วถ้ายิ่งคุณไม่พร้อมรถคุณไม่พร้อม เมื่อเกิดเหตุคุณก็มีโอกาสที่จะเกิดความรุนแรงได้สูงเนื่องจากว่าความเร็วเนี่ย ถ้าจะถามว่าเมื่อเกิดเหตุเนี่ยยกตัวอย่างเนี่ยความเร็วที่แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย เขาบอกว่า ถ้าเราจะเบรกกันจริงๆเนี่ยมันใช้ระยะต้อง กว่าจะเริ่มต้นจากการตัดสินใจเบรกเนี่ยแล้วเบรกหยุดได้เนี่ยไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแปลว่า มันถ้าเกิดมีสิ่งกีดขวาง
อืม
มันไม่ทันแล้ว
เบรกไม่ทัน
แบบไม่ทันเพราะฉะนั้นตัวแปรพวกนี้ท่านจะต้องเข้าใจว่าหนึ่งท่านขับรถอะไร
ค่ะ อืม อืม
นะ
ค่ะ
ถนนแบบไหน ประกอบไปด้วยแล้วยิ่งท่านมีคนในรถอยู่ด้วย มีลูกมีเมียไม่ควรใช้ความเร็ว
ไม่ควรไม่ควรขับเร็วเลยค่ะ
ใช่ครับเพราะว่า ตามกฎหมายก็มีระดับหนึ่งนะยกตัวอย่างอย่างอย่างกฎหมายที่กำกับเรื่องเด็กที่นั่งในรถต้องมีคาร์ซีทอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ถ้าเกิดไม่มีคาร์ซีทให้อยู่ใน ที่นั่งของแม่หรือคนนั่งตักผู้ปกครองเนี่ยแต่ไม่ควรจะเป็นเบาะหน้าให้เป็นเบาะหลังนะ
อืม ค่ะ
แต่ก็มีการพูดถึงว่าต้องไม่ขับเร็ว เห็นไหมครับ
ค่ะเพราะว่าตอนนี้เองระบบเขาเรียกว่ากำกับก็คือตัดแต้มก็มีนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่าปรับ กับการภาษีกับใบขับขี่นี่เขาเชื่อมกันแล้วเพื่อที่จะทำให้เรียกว่าปรามของคนทำผิดเพิ่มมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่ทาง ตำรวจหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขาพยายามเชื่อมโยงข้อมูลกับกรมขนส่งทางบก
ค่ะ อืม ค่ะ
เรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย
อืม
ก็หลายครั้งที่เราได้ยินข่าวก็จะมีปัญหา เป็นช่วงๆนะตั้งแต่ว่า
อืม
มีการติดตั้งกล้องแล้วนะแต่ว่าตรวจจับได้เยอะแต่ไม่มีใครไปเสียค่าปรับ
อืม
ตอนนี้ก็มีการแก้ระเบียบรองรับ
ค่ะ
ว่าถ้าคุณไปเสียค่าปรับตอนนี้เนี่ย ก็เข้าข่ายแล้วเพราะระเบียบเริ่มแก้ไขให้ให้มีเจ้าพนักงานมีอำนาจแล้วแล้วอำนาจดังกล่าวนั้นก็จะส่งผลทำให้คุณไม่สามารถที่จะ ต่อภาษีเสียภาษีได้
อืม เพราะบางคนบอกว่าผอ.บางคนเหมือนกับมีค่าปรับ ไม่ใช่เพราะค่าปรับเนี่ยเขามีการปรับย้อนหลังเป็นพันเลยก็มีเห็นข่าวออก
อ๋อหลายคนก็ถ้ายกตัวอย่างว่าขับรถเร็วอย่างเงี้ยนะ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
แล้วก็มีใบสั่งค้างอยู่ประมาณห้าใบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเกิดแต่ละใบ
ค่ะ
ปรับหนึ่งพันนะ
อืม สี่พัน
ก็ ก็เอาห้าใบคูณด้วยห้าพัน
อืม
แล้วก็ค่าไปต่อทะเบียนรถอีกสามพันก็แปดพัน
โอ้โฮ ค่ะโอ้ โอ้
อันนี้ก็เตรียมเงินประมาณหมื่นหนึ่งนะ
อืม
ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เป็นการยกระดับนะยกระดับ
อืม
คือผมอยากจะอธิบายอยู่อันหนึ่งมีเวลามีเรื่องพวกนี้เข้ามาในสื่อเนี่ยมักจะมีคนออกมาพูดถึง เอ่อเป็นการแสวงหารายได้ส่วนตัว
อืม ค่ะ
เอ่อ หน่วยงานบางหน่วยเขาบอกกระเป๋าตุงอย่างนั้นอย่างนี้นะ เอ่อผมก็ขออนุญาตชี้แจงตรงนี้นะ เอ่อตำรวจเนี่ยมีหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย โดยกลไกเนี่ยทั่วโลกเราใช้คำว่าบังคับใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือ
ค่ะ
แล้วเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุด ที่สามารถทำให้ปัญหาได้รับการแก้ไข เพียงแต่เวลาเราออกแบบเนี่ย กลไกบ้านเรา กลไกบังคับใช้กฎหมายอาจจะยังไม่สมบูรณ์ และทำหน้าที่ได้ไม่เต็มที่
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าระบบเนี่ย ทั้งระบบเนี่ยไม่ดี เพียงแต่ว่าเวลาเกิดปัญหามันอาจจะมีปัญหาส่วนใดส่วนหนึ่ง
อืม
นะมีอาจมีเจ้าที่บางคนไม่ทำแบบตรงไปตรงมา อันนี้เราก็ว่าเป็นรายๆไปนะครับ
อืม
แต่ภาพรวมเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้การบังคับใช้กฎหมายนี่แหละครับ
อืม อืมเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องดื่มหรือว่า หรือว่าการขับเร็ว ปฏิบัติตามกฎหมาย
ดีที่สุด
ปฏิบัติตามข้อกำหนดดีที่สุดนะผอ.นะ
ดีที่
ก็เราทำถูกต้องเราก็ไม่โดนปรับ
ดี
แล้วก็ไม่โดนจับ แล้วก็ไม่ต้องไปถูกดำเนินคดีอะไรต่างๆด้วย
ครับถ้ารีบก็เตรียมการไว้หลายๆวันหน่อย
ค่ะ
เผื่อเวลาไว้หน่อย
อืม
นะ
ค่ะ สุดท้ายแล้วผอ.คะ สงกรานต์ ยี่สิบเอ็ด วันนี้ หรือว่าทั้งเดือนเมษายนนี้ เราต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างเพื่อความปลอดภัยฝากไว้ค่ะ สุดท้ายแล้ว
ครับก็เตรียมตัวเราเองให้พร้อมฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าท่านจะเป็นเป็นผู้ประกอบการเป็นนักท่องเที่ยว
อืม
หรือเป็นหน่วยงานของรัฐนะวันนี้ได้รับสัญญาณแรงจากรัฐบาลแล้ว
อืม
หน่วยงานท้องถิ่นก็ต้องมาวางแผนกันละนะใครท่านใดที่อยู่ในกลไกสปทไม่ว่าจะเป็นสปทอปทสปทอำเภอหรือสปทจังหวัด รบกวนท่านนายกอบตรบกวนท่านนายอำเภอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเตรียมการนะเรียกประชุมแล้วก็วางแผนรองรับกับนโยบายของรัฐได้แล้ว
อืม อืม
ส่วนใครที่จะไปท่องเที่ยวนะก็วางแผนได้เลยครับนอกจากท่องเที่ยวเล่นน้ำสงกรานต์แล้วปีนี้อาจจะไปเที่ยวที่โน่นที่นี่มากขึ้นนะสนุกนะเตรียมรถให้พร้อม
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อ๋อ
เตรียมเขาเรียกว่าเสบียงให้พร้อมนะใครที่เดินทางไกล
อืม ค่ะ
จะเอาเต็นท์ไปจะเอาผ้าเช็ดห่มไปเอายูกเอายาไปด้วยอันนี้เตรียมให้พร้อม
โอ้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ปีนี้อยากให้ทุกท่านใช้ชีวิตอย่างมีความสุขสนุกกันทั้งประเทศและสนุกกันทั้งโลกในเทศกาลสงกรานต์ครับ
ค่ะ นั่นก็คือข้อห่วงใยนะคะ แล้วก็ความปรารถนาดีจากรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัย แล้วก็ทางเครือข่ายลดอุบัติเหตุสสสด้วยนะคะ ฝากไว้ค่ะสงกรานต์นี้นะคะ ท่องเที่ยวอย่างไรให้ปลอดภัยต้องมีการวางแผนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือ เอ่อ มันมีวันหยุดยาวแล้วนะคะ ต้องเตรียมตัวแล้วก็วางแผนการเดินทางให้ดี เพื่อให้การเดินทางและฉลองสงกรานต์ของทุกท่านนั้นได้มีความปลอดภัยนั่นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปในสัปดาห์หน้า ติดตามได้ในทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube เครือข่ายลดอุบัติเหตุนะคะ หรือว่าเป็น Facebook สำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุติดตามได้ทั้งสองช่องทางค่ะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ